ครูสายันวิเชียรฉาย ครูกศนตำบลแก้วแสน อำเภอนาบอน จัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรการทำผ้ามัดย้อม ให้กับประชาชนในตำบลแก้วแสน โดยมีนางกัลยาแท่นทองเป็นวิทยากร จัดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีประชาชนเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น ยี่สิบสอง คน จัดณศาลาอเนกประสงค์หมู่ที่ หก ตำบลแก้วแสน อำเภอนาบอน จังหวัดนครศรีธรรมราช ขั้นตอนการทำ นำเสื้อหรือผ้า มาจุ่มน้ำสะอาด บิดผ้าให้แห้ง แล้วนำเสื้อมาพับหรือมัดให้เป็นรูปทรงต่างๆ โดยใช้ยางวงวงเล็กมัด เพื่อให้เกิดลายเสื้อ จากนั้นนำเสื้อที่มัดเสร็จแล้ว มาลงสี ตามคลิปเลยค่ะ เมื่อลงสีเสร็จแล้ว พักเสื้อไว้ แปด ชั่วโมง แล้วนำเสื้อมาซักด้วยน้ำเกลือ เพื่อให้สีติดทนนานและตากให้แห้งค่ะ